นี่คือละครไซไฟที่แพงที่สุดแห่งปีแน่นอน แต่ละตอนมีค่าใช้จ่ายมากถึง 100 ล้าน เนื้อเรื่องมีความรู้สึกตื่นเต้นต่อนวนิยาย มนุษย์ต่างดาวไม่ได้บุกรุกโลกจริงๆ เพียงแค่เปิดการโจมตีลดมิติ วันโลกาวินาศน่ากลัวสำหรับมนุษยชาติทั้งหมด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในทะเลทรายอัฟกันในยุโรป วัตถุลึกลับตกลงมาจากท้องฟ้า อยู่ต่อหน้าชายชรา อู่ที่สังเกตเห็นความผิดปกติ ได้หนีออกห่าง เวลานี้ชายชราสงสัย เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังเพื่อตรวจสอบ นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ผิดปกติ มันปกคลุมไปด้วยเกล็ดที่กำลังหายใจ เมื่อเขาอยากจะเอื้อมมือออกไปสัมผัส คลื่นกระแทกอันทรงพลังทำให้เขาตาย ในทันที หลังจากนั้น U.S. Navy SEAL ประจำการในอัฟกานิสถานได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา การโจมตีของผู้ก่อการร้ายเกิดขึ้นในเขตคาว ซึ่งอยู่ห่างจากพวกเขา 666.666 กิโลเมตร ต้องการให้พวกเขาตรวจสอบ แต่เมื่อพวกเขามาถึงที่นี่บรรยากาศแปลกๆถนนที่เคยพลุกพล่านเงียบงัน ร้านค้ารอบๆว่างเปล่า ในเวลาเดียวกัน อุปกรณ์สื่อสารของพวกเขาก็ถูกรบกวนเช่นกัน ขาดการติดต่อกับทีมอื่น แต่เวลานี้ชาวบ้านตื่นตระหนกออกมา ผู้ชายหนึ่งออกมา แค่หวังว่าเจ้าหน้าที่จะปล่อยเขาไป ทันใดนั้นเอง ชาวบ้านที่ซ่อนตัวอยู่ที่มุมห้องออกมาหมดแล้ว ผู้หญิงคนหนึ่งในผ้าพันคอบอกสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่เมื่อสักครู่ และหวังว่าพวกเขาจะสามารถช่วยเด็กในโรงเรียนได้ ทหารจึงรีบไปโรงเรียนโดยสวมเกราะเต็มตัว บนชั้นสองของโรงเรียน เห็นกำแพงถูกพังลงอย่างชัดเจน และเด็กๆกลัว พวกเด็กๆรวมตัวกันอยู่ที่มุมห้องเรียน มีเด็กคนหนึ่งเหมือนมีอะไรมาขโมยจิตวิญญาณเขาไป นั่งใจเย็นอยู่ที่โต๊ะ วาดสัญลักษณ์แปลกๆเจ้าหน้าที่ด้านข้างงงมาก พยายามขัดจังหวะเด็กชาย แต่เขายังไม่รู้ สัญลักษณ์ลึกลับนี้เหมือนกับการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในสหรัฐอเมริกา พูดไม่ทันขาดคำ ดูเหมือนว่าเด็กชายจะถูกควบคุมโดยพลังลึกลับบางอย่าง เขาชี้ไปที่พายุในระยะไกล เหมือนมีอะไรจะออกจากปาก มันมาแล้ว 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 บางทีนั่นอาจเป็นเป้าหมายของพวกเขา
或许那里才是他们的目标。
ไม่เคยเห็นอะไรแปลกๆนักสืบคนนั้นต้องใส่เครื่องหมายคำถาม3ข้อเมื่อเขามา ลูกของชาวนา หายตัวไปอย่างลึกลับในชั่วข้ามคืน ยิ่งแปลก นาคาบริเวณใกล้เคียง หลุมลึกที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 66.6666 เมตรปรากฏขึ้น การนับไม่ถ้วนวนรอบหลุม สิ่งนี้ดึงดูดความสนใจของนักสืบที่ไป เขารีบไปข้างหน้าเพื่อตรวจสอบ ฉากที่เขาเห็นทำให้ผู้ชายสับสน ขณะที่ทั้งสองกำลังโต้เถียงกันอยู่ นักสืบพบรถร้างข้างทาง นี่คือรถที่ลูกชายชาวนาขับ หลังจากตรวจสอบแล้ว พวกเขาไม่พบเบาะแสอันมีค่าใดๆขณะที่ทั้งสองกำลังสับสน ผู้ช่วยสังเกตเห็นความผิดปกติ เขาเห็นตั๊กแตนดำอยู่ไกลๆบินมาโจมตีทั้งสองคน เนื่องจากรถไม่ได้มีกระจก นักสืบทำได้เพียงรีบปกป้องหัวของเขา แต่ก็ยังหยุดตัวตั๊กแตนไม่ได้ เวลาวิกฤตผู้ช่วยด้านข้างดึงนักสืบออกจากรถมาลบด้านข้างของรถเพื่อหนีตั๊กแตนนับหมื่นตัวทำไมมันถึงปรากฏในฤดูใบไม้ร่วงลูกชายของชาวนาอยู่ที่ไหนเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นทีละคนทำให้นักสืบอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นเรื่อยๆในเวลาเดียวกันชายผิวสีแห่งเนวีซีนำเพื่อนร่วมทีมไปยังสถานที่ที่กำหนดขณะที่พวกเขาเดินเข้าไปในซากปรักหักพังอย่างระมัดระวังอุปกรณ์สื่อสารส่งเสียงความถี่ที่รุนแรงไม่มีทางแล้วเพื่อนร่วมทีมปิดหูฟังจากนั้นพื้นดินซากปรักหักพังก็เริ่มสั่นสะเทือนเมื่อแรงสั่นสะเทือนรุนแรงขึ้นฝุ่นบนพื้นดินเริ่มลอยขึ้นในขณะที่อยู่ในฝุ่นทีมทั้งหมดหายไปในฝุ่นชายคนนั้นตะโกนเสียงดังเพื่อเรียนเพื่อนร่วมทีมแต่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆเขารับได้แค่สหายที่เหลืออยู่เท่านั้นพาไปสู่แสงสลัว
的亮光冲去。
ขณะที่พวกเขาเดินผ่านกำแพงที่ซ่อนอยู่นี้มาถึงพื้นที่ใหม่ทั้งหมดและสัตว์ประหลาดตัวนี้อยู่ข้างในเกินความเข้าใจของพวกเขาโดยสิ้นเชิงกัปตันมีลางสังหรณ์ถึงอันตรายเลนสั่งยิงแต่สิ่งนี้ทำให้สัตว์ประหลาดโกรธอย่างไม่ต้องสงสัย กลุ่มทหารติดอาวุธหนักบุกรุกดินแดนของสิ่งมีชีวิตต่างดาวแต่ยังไม่ได้ทำไรเพิ่งมองขึ้นไปแอเลี่ยนตดปุ๊บไม่รู้ ว่านานเท่าไหร่แล้วจากลมหมุนผู้รอดชีวิตจากภัยพิบัติได้ค่อยๆลุกขึ้นจากทรายและฝุ่นละอองเขามองไปรอบๆอย่างสงสัยพบว่าเพื่อนร่วมทีมและสิ่งมีชีวิตลึกลับหายไปหมดแล้วเขารีบไปที่รถหุ้มเกราะเพื่อขอความช่วยเหลือแต่คาดไม่ถึงยานพาหนะถูกทำลายไปแล้วไม่มีสัญญาณวิทยุไม่มีอะไรเลยเขาทำได้เพียงเดินกลับฐานด้วยความร้อน 40 องศาเพื่อฟื้นคืนชีพแต่ฉันยังไม่ออกจาก2 ไมล์เลยแดดร้อนทำให้หายใจลำบากความร้อนใต้ฝ่าเท้าแทบจะทำให้เขาเดือดพล่านเขาทรุดตัวลงกับพื้นเสียใจที่ไม่ได้เล่นบาสในภวังค์ชายผู้พันผ้าโพกหัวเดินเข้ามาหาเขาเอมืออารีบลุกขึ้นคว้าปืนเตือนชายคนนั้นแต่ชายคนนั้นไม่ใช่คนใจร้ายเนื่องจากอุปสรรคทางภาษาเขาต้องเอาขวดน้ำในกระเป๋าออกมาสั่งให้ชายผิวสีดื่มเพื่อดับกระหายเพื่อแสดงความปรารถนาดีรู้ตัวว่าชายคนนั้นไม่ใช่คนร้ายเขาก็วางอาวุธลงหลังดื่มน้ำชายผิวสีถามชายชราว่าสหายของเขาอยู่ที่ไหนแต่คนแก่เพราะอุปสรรคทางภาษาไม่สามารถสื่อสารได้เลยเมื่อชายผิวสียอมแพ้ทันใดนั้นสัญญาณของสหายก็ปรากฏขึ้นบนเครื่องระบุตำแหน่งของเขาจึงตามตำแหน่งไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งห้องใต้ดินของโรงพยาบาลเขาพบสหายนอนตายอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลขยับไม่ได้เขาจะพาเพื่อนกลับบ้านเขาแบกเพื่อนขึ้นรถพร้อมที่จะพาเขาออกไปจากที่นี่แต่ชายคนนั้นบาดเจ็บสาหัสเกินไป ตายในที่สุดไม่มีทางเลือก เขาทำได้เพียงขับรถไปที่ฐานทัพเดิมของสหรัฐ คนเดียว สู่ฐาน เขาพบว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่ค่ายทหารกองกำลังพิเศษติดอาวุธครบชุด หายไวๆนะ แค่คิดก็ใจสั่น จากนั้นเขาก็มาถึงศูนย์บัญชาการ เตรียมโทรหาสำนักงานใหญ่เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีสัญญาณ ความกลัวที่ไม่รู้จักทำให้เขาเสียใจเป็นอย่างมาก เขาทุบอุปกรณ์สื่อสารข้างๆตัวเขา แต่บังเอิญเจอข้อความลับในถังขยะที่ถูกทิ้ง กระดาษลับบอกว่าทีมพบการโจมตีของมนุษย์ต่างดาวลึกลับ สำนักงานใหญ่ขอให้บุคลากรทุกคนอพยพทันที การบุกรุกของสัตว์ต่างดาวเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์อย่างเป็นทางการ